วันนี้เป็นวันหยุดที่ใครหลายคนกำลังจดจ่อรอลุ้นกับการออกสลากกินแบ่งรัฐบาล ด้วยความหวังที่อยากจะถูกรางวัลที่ 1 สักครั้ง แต่สำหรับโรงพยาบาลจักษุบ้านแพ้วในวันนี้ มีคุณตาคุณยายกว่า 134 ชีวิตที่เข้ารับการผ่าตัด และสามารถกลับมามองเห็นอีกครั้ง ซึ่งต่างก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่า วันนี้เหมือนถูกรางวัลที่ 1 แล้ว Chance For Sight ตอนรางวัลที่ 1 ของผู้ป่วยจากสะพานใหม่ วันอาทิตย์ที่ 16 มิถุนายน 2567 โรงพยาบาลจักษุบ้านแพ้ว ร่วมกับมูลนิธิโพธิภาวนาสงเคราะห์ จิบเสียงเซี่ยงตึงสะพานใหม่ จัดกิจกรรมผ่าตัดต้อกระจกให้กับประชาชนที่ขาดโอกาสในการเข้าถึงบริการสาธารณสุข และรอคอยการรักษามานานจำนวน 134 คน ขบวนรถบัสนำผู้ป่วยพร้อมญาติเดินทางตั้งแต่เช้ามายังโรงพยาบาลจักษุบ้านแพ้วอำเภอบ้านแพ้ว จังหวัดสมุทรสาคร ผู้ป่วยทั้งหมดได้รับการดูแลเป็นอย่างดี โดยมูลนิธิโพธิภาวนาสงเคราะห์จิบเสียงเซี่ยงตึงสะพานใหม่ ร่วมกับสมาชิกชมรมจิตอาสาสร้างสุขโรงพยาบาลบ้านแพ้ว ตั้งแต่การเดินทาง การเตรียมตัวผู้ป่วย อาหารและน้ำดื่ม การผ่าตัดในห้องผ่าตัดตาโดยเฉพาะที่มีมาตรฐานความปลอดภัยสูง การนอนพักสังเกตอาการในอาคารโรงพยาบาลจักษุบ้านแพ้ว และเปิดตาได้ในวันเดียวกัน การผ่าตัดโดยทีมจักษุแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเป็นไปอย่างราบรื่น หลังเปิดตาผู้ป่วยไม่มีภาวะแทรกซ้อนใดๆ แม้จะเป็นวันหยุดแต่พวกเราจะไม่หยุดสร้างโอกาสในการมองเห็นให้กับผู้คน เพราะความสุขใจจากการหยิบยื่นโอกาสให้กัน และยิ่งโอกาสนั้นทำให้ผู้รับได้หลุดพ้นจากความยากลำบาก กลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติ ถือเป็นรางวัลตอบแทนพิเศษที่หาไม่ได้จากที่ไหน โรงพยาบาลจักษุบ้านแพ้วที่ประชาชนร่วมกันสร้างนี้ จะยังคงประโยชน์ต่อสังคม และส่งต่อโอกาสในการมองเห็นของผู้คนให้ได้มากที่สุดต่อไป ขอขอบพระคุณ มูลนิธิโพธิภาวนาสงเคราะห์ จิบเสียงเซี่ยงตึงสะพานใหม่ ชมรมจิตอาสาสร้างสุขโรงพยาบาลบ้านแพ้ว และขออนุโมทนาบุญกับผู้สนับสนุนทุกท่าน ที่นำพาโอกาสในการมองเห็นมาให้ผู้ป่วยในครั้งนี้นะคะ ไม่ใช่แค่บางคน แต่ทุกคนควรได้รับโอกาส Chance For Sight ร่วมสร้างโอกาสในการมองเห็น